สวัสดีครับ มาเจอกับช่างตีและเสียตีนะครับ เดี๋ยววันนี้เสียตีอยากพามาดูเจ้าม้าขาวครับตอนนี้เจ้าม้าขาวก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าม้าขาวครับ <laughs> เจ้าม้าขาวเจ้าเสน่ห์ครับแบบใครคือเปื้อนเนี่ยนะหนู
มึงอะมีใครตี
<laughs> มาตัดนี่เจ้าม้าขาวอ่ะ มาตัดมาตัด มาตัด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 เฮ้ยมาตัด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  โอเคครับ